มาต่อกับ game Pokemon Mystery Dungeon นะครับ ก็ ครั้งที่แล้วเนี่ย เราได้ช่วยเจ้า คาตาปีไว้นะครับ รอบนี้เราตื่นที่บ้านของเรานะ ตอนนี้เราก็ ให้เชื่อว่าตัวเองเป็นโปเกมอนไปแล้วนะ หลังจากที่เราตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในร่างเจ้ามัสคีฟแล้วนะครับ ตามเนื้อเรื่องนะ ตอนนี้มันบอกให้เรานอน <laughs> โอเคเราก็นอนใน game นะครับ การนอนหนึ่งครั้งก็เหมือนกับเป็นการเซฟ game หนึ่งครั้งเช่นเดียวกัน มาตื่นมาเราก็รู้สึกสดชื่นเลย นะ ว่าแต่เจ้าฮิโตะคังเงะไปไหนแล้ว อ๋อ เจ้าฮิโตะคังเงะหลับอยู่หน้าบ้านนะครับ บอกเอส sorry นะ ขอโทษนะที่แอบหลับตรงนี้ <laughs> แล้วก็เขาก็บอกให้เราเช็ค กล่องหน่อย โอเค วันนี้อาจจะมี ในกล่องนะครับมี สามารถใส่ของต่างๆได้แต่ว่าตอนนี้ This is the box คือสามารถใส่หนังสือพิมพ์ได้แล้วก็จดหมายขอความช่วยเหลือได้เนาะ เพียงแต่ว่า ในกล่องตอนนี้มันว่างเปล่ามาก <laughs> หรือว่าตอนนี้ไม่มีใครอยากขอความช่วยเหลือจากเราอะไรอย่างประมาณนี้นะครับ สักพักก็มีฟิลิปเปอร์นะครับฟิลิปเปอร์บินมา แล้วก็เอากล่องจดหมายใส่ไป ไม่ใช่ดิเอาจดหมายใส่กล่องจดหมาย <laughs> แล้วมันก็ให้เรานะครับเป็นคนเช็ค ไปแล้วก็เปิดซะ เช็คเมลหน่อย เจ้าฮิโตะคังเงะบอกว่าอ่านเลยอ่านเลยโอเคครับ จากจดหมายเขาบอกว่าได้ยินมาจากบัตเตอร์ฟรีนะครับเขาบอกว่า เรา สามารถช่วยเหลือเขาได้นะครับก็คือให้เราไปตามหา คอยที่หลงในถ้ำหน่อยนะครับที่หลงในภูเขาThunderwave Cave นะครับ นี่ไงคอย เพื่อนฉันหายอยู่ในนั้นน่ะนายเข้าไปช่วยหน่อยได้ไหมโอเคนั้นหลบทางไปเดี๋ยวเราเข้าไปเอง ก็คอยพวกนี้นะครับที่ส่งเรามา โอเคครับ ใน Thunder Cave นี้ก็จะมีโปเกมอนใหม่นะครับ ที่แตกต่างกันในแต่ละ dungeon ก็จะมีโปเกมอนต่างกันนะครับ อย่างที่นี่ก็มีที่เราเห็นกันเนี่ยก็จะมีโคลาต้ากับ เจ้าโปชิน่านะ เราสังเกตเลยนะครับว่าสมมติถ้าเราโจมตีไปแล้วมันไม่ตายเนี่ยมันจะมีวงเขียวๆเกิดขึ้นนะครับ เหมือนประมาณว่ามันสามารถหนีได้นะเพราะว่ามันรู้ว่า มันไม่สามารถสู้เราไหวนะ โอเคแล้วก็ตามมันไปครับ ระหว่างที่ตามหาเจ้าคอยเนี่ย เราก็สามารถเก็บเลเวลที่ด่านนี้ได้นะ คือตอนนี้ดูจากข้างบนเนี่ยคือเราเลเวล6นะครับ โอชิน่าอีกแล้วมันจะหนีเราไหมเนี่ย เดี๋ยวเราใช้ท่า tackle โจมตีนะครับ พุ่งชนนั่นเอง เนี่ยสีเขียวเห็นไหมพอมันเป็นสีเขียวเนี่ย มันก็จะหนีเรานะครับ เราก็จะถ้าเราไม่มีท่าโจมตีไกลเนี่ย เราก็ไม่สามารถโจมตีมันได้ ดูเดี๋ยวมันจะหนีเรานะ โอเค ตอนนี้มันหนีไม่ได้เพราะว่าเพื่อนมันกันอยู่ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ค่อยๆหาทางไปนะครับ ทีนี้ใน game เนี่ย ถ้ามันจะต้องกินแอปเปิลหรือว่าเบอร์รี่นะครับ คือถ้าเรารู้สึกหิวขึ้นมาเราต้องรีบกินนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพลังชีวิตเราจะลดลงนะครับ ซึ่งเวลาที่เราหิวเนี่ย แล้วเราไม่ได้กินเนี่ย พลังเราจะลดลงทีละหนึ่งนะครับ อย่างตอนนี้เรามีพลังชีวิต 33 ใช่ไหม ถ้าก็ว่าเราเดินได้แค่ 33 ช่องแค่นั้นเองนะ ในกรณีที่เราหิวนะครับ โอเค เราเจอบันไดแล้ว เราลงไป Shoot the partner with อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราลงมาดูของในว่าข้างล่างมีของอะไร จุดสีฟ้าๆในแมปก็คือเป็นในนี้นะ เป็นของที่เราสามารถเก็บได้นะ คือไอเทมอะไร อ๋อ เป็นออรันนะครับ ออรันเบอรี่ เอาไว้ใช้เพิ่มพลังชีวิตนะครับ ต่อไป Thunderwave Cave ชั้น 3 ชั้นนี้มีหินให้เก็บด้วย หินก็คือเอาไว้ปาโปเกมอนนะครับ ใช้ลดพลังชีวิตของโปเกมอนป่าได้ถึง 20 เลยนะ ก็เอาไว้ใช้ปาไอ้โปเกมอนที่หนีเราอะสมมติเราสู้มันแล้วพลังชีวิตมันลดใช่ไหม มีสีเขียวเกิดขึ้นเราก็ปาใส่มันเลย เดี๋ยวลองดูใช้กับโปชิน่านี่แหละ Tackle ปัง เห็นไหมมันเป็นสีเขียวเราใช้หินเลย กดก่อน ไอ <laughs> เทม Gravel Stone นะครับ Gravel Stone เห็นไหม ก็ใช้แทนพลังโจมตีของเราได้นะ อ้าว ทางตัน <laughs> เฮ้ย นี่โดรันตัวเมีย คือตอนนี้เรายังไม่สามารถจับโปเกมอนได้นะครับ คือ game นี้มันไม่ได้ใช้โปเกมอนในการจับนะ แต่ว่าจะเป็นการต่อสู้ เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ย สมมติค่าพลังความเป็นเพื่อนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ พลังชีวิตเสน่ห์ เรียกว่าอะไรดี ค่าความเป็นมิตรสูงขึ้น อุ้ย พลังโจมตีจะหมดแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ไอ้พลังชีวิตจะหมด <laughs> คือถ้า ถ้าค่าความเป็นมิตรยิ่งสูงเราก็สามารถคุยกับโปเกมอนแล้ว จะมีโปเกมอนขอตามนะครับ หรือขอร่วมทีมนะ ในกรณีที่ค่าความเป็นมิตรสูงขึ้นนะครับ ค่าความเป็นมิตรดูจากตรงไหน ดูจากกดเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วมันจะมีรูปไข่ที่มีปีกอะแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ dungeon ก็ไม่สามารถเช็คได้นะ ต้องไปเช็คตอนที่อยู่นอก dungeon นะครับ คืออยู่ที่หมู่บ้านโปเกมอนเนี่ยโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราตามหาเจ้าคอยก่อนนะ แล้วก็ game นี้คือถ้าเราเล่นปกติเนี่ย โอกาสที่จะผ่านแต่ละด่านเนี่ยโคตรยากเลยนะ หลังๆเนี่ยผมอาจจะต้องใส่โค้ดนะครับ โค้ดในการอาจจะต้องใช้พลังชีวิต Unlimited <laughs> หรือไม่ก็ไม่ใช้ไม่ต้องให้โปเกมอนหิวอะไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อเรื่องมันเดินไปช้านะครับ หรือเนื้อเรื่องไม่ประสบความสำเร็จนะ เฮ้ยมีแอปเปิลแอปเปิลเนี่ยเอาไว้แก้หิวได้เหมือนกันนะครับ เฮ้ยตัวนี้ชื่ออะไรนะไอ้คล้ายๆปิกาจูแต่ว่า Puzzle เหรอ Puzzle หรือไม่ Puzzle ครับ Puzzle P U L S L E Puzzle ช่วยกันโจมตี <laughs> โอเคแล้วก็ game นี้นะครับสามารถพาเพื่อนไปได้อีก 2 ตัวนะ รวมทั้งหมดเป็น 4 ตัว ยกเว้นโปเกมอนเทพที่เอาไปได้แค่ตัวเดียวนะครับ คือพื้นที่ของมันก็คือถ้าเป็นโปเกมอนเทพเนี่ย มันจะกินพื้นที่ 2 ช่องนะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะพกได้แค่ตัวเดียว ในกรณีที่รวมเรากับ partner นะ แล้วก็ต้องระวัง partner ตายด้วยนะครับ <laughs> ถ้าตายก็คือกลับไปไอ้นี่เลยกลับ เราก็เลยจะเหลือตัวเดียว โอเค ตอนนี้เราเจอคอยแล้วนะ ภารกิจตามหาคอยตอนนี้ก็สำเร็จนะครับ ผ่านไปได้ด้วยดี เย้ เห็นไหมดีใจดีใจกันใหญ่เลย Thank you เออ thank you อะไร thank you <laughs> แล้วมันก็มอบของให้เราด้วยนะ ถือเป็นของที่ช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้ที่ตัวครั้งนี้ขอกลับไปอยู่ที่เดิมนะ ขอกลับไปอยู่บ้านของมันมั่งนะครับ